โรงเรียนบ้านห้วยลึก เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 297 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน บริหารงานโดย นายสมศักดิ์ ปูเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิงมนัสนันท์ ชนะสงคราม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร ผลปรากฏว่าสถานภาพของโรงเรียนบ้านห้วยลึกอยู่ในตำแหน่งดาวรุ่ง โดยมีสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นโอกาสที่เอื้อต่อการพัฒนาและการจัดการศึกษา ส่วนปัจจัยภายในเป็นจุดแข็งที่เอื้อและสนับสนุนการบริหารการจัดการศึกษาที่มีการกระจายอำนาจและมีส่วนร่วมของบุคลากร วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านห้วยลึก จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วม คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูสู่ผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาสถานศึกษาให้มีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย และโครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาสถานศึกษาให้มีการสร้างภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วม สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการสัมพันธ์ชุมชน กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเป็นเลิศด้านการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาสถานศึกษาให้มีการจัดหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 6 พัฒนาระบบบริหารการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสถานศึกษาชาติ สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการ กลยุทธ์ที่ 7 พัฒนาผู้เรียนให้โอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน